สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ชิงอวี่จะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ข้าต้องไปบอกเจ้านาย เจ้านาย เรื่องเป็นอย่างนี้เจ้านายต้องฆ่าชายลึกลับหรือเปล่า ไม่ต้อง พวกนั้นต้องการจับจวินยุนเซียว ซึ่งหมายความว่าแผนของจวินจีประสบความสำเร็จ เราแค่รอก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เซียวจิวเอ๋อก็มีค่าเสมอ โอ้ยตับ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 สุดยอดเลย เยี่ยม เจ๋งมากเลย ไปกันต่อเถอะ ขอรับอาจารย์อา อาจารย์อา เป็นไทเรโนซอรัสมนุษย์ ไม่รู้สึกเหนื่อย มันทรงพลังเกินไป แต่หลังจากที่สัตว์วิญญาณจำนวนมาก อินวิญญาณของข้าก็กลายเป็นสีส้มแล้ว คุ้มค่าจริงๆ อาจารย์อา อินวิญญาณของเจ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอันดับสามแล้ว นี่เป็นเพียงวันที่สองในอีกสี่สำนัก ใครเปรียบเทียบกับท่านได้ ท่านตกเป็นอันดับแรก ข้าจะเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่นั้นมันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเจ้า ตั้งแต่พวกเจ้าติดตามข้า ข้าไม่คาดหวังว่าพวกเจ้าจะแพ้อีกสี่สำนักในท้ายที่สุดเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เราจะบอกกับยี่อีกสี่สำนักอย่างแน่นอน ไม่ทำให้อาจารย์อาและสำนักวิชาสวรรค์ขายหน้า โอ้โห ช่างเป็นเด็กเก่งปากดี สำนักยาเหรอ โอ้ สำนักยา อาจารย์พวกเขานำโดยศิษย์พี่ใหญ่อวีเซิน เป็นที่รู้จักในฐานะความงามอันดับแรกของสำนักยา แต่ข้าคิดว่านางเทียบกับอาจารย์อาไม่ได้ แม้แต่ผมเส้นเดียว ใช่แล้ว นอกจากพวกโสโม่แล้ว ใครในโลกนี้ที่สามารถเปรียบเทียบกับอาจารย์อาในความงามได้ เอาอีสิทธิ์ไปไกล มาทำตัวเองเสียหน้าอีก <laughs> สำนักยาแย่ที่สุด ไร้สาระ ศิษย์พี่วี่ซิงของเรา เป็นความงามเป็นคนแรกที่รับการยอมรับจากห้าสำนัก แต่ว่าจะมีจิ๋วเป็นอะไร <laughs> ผู้หญิงคนหนึ่งกลับอยู่ในสำนักวิชาสวรรค์ที่เต็มไปด้วยผู้ชาย อาจมีความสัมพันธ์แบบไม่บริสุทธิ์ก็ได้ เย่อยากตายเลย โอ้ยไม่ทันตั้งตัว อ่าโอ้ย ทำมากเกินไปนะ สำนักวิทยาสวรรค์อยากสู้กับสำนักยาเหรอ จะสู้ พวกเจ้าสมควรเหรอ ทุกคนไปแย่งกันเถอะ ขอรับ ดูกลุ่มไก่ที่อ่อนแอของสำนักยาไม่พอใจมานานแล้ว พี่น้องไปตีพวกเขาให้ตาย